พี่เทพไทได้ยินข่าวบ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้ภาคใต้มีการขนของเป็นกิโลกิโลลงพื้นที่แล้วเนี่ยอืม
ได้ยินสองหูเต็มๆแต่ว่าแปลกใจเพียงแต่ว่าทำไมคุณอนุทินไม่ได้ยิน
อ๋อ
กกตไม่ได้ยิน เกรด A นี่ก็คือแปดสิบเกรด B ห้าสิบใช้ราคาของการเลือกตั้งอบตหัวละพันคือยุคนี้มันไม่มีแล้วไอ้คืนมาหอนเนี่ยมันจดชื่อกันตั้งแต่ไก่โฮแล้ว ภาคใต้เนี่ยมันซื้อเสียงกันสองพรรคแค่นั้นแหละ
กระแสฝ่ากระสุนได้ไหมคะ
กระแสอภิสิทธิ์ fever ประชาธิปัตย์มาแรงเนี่ยก็ยิ่งซื้อหนัก โพลประชาธิปัตย์ดีเท่าไหร่เพิ่มเงินขึ้นในการซื้อเสียงมากอีกเท่านั้นซื้อเอาตัวเองรอด
อืม
แล้วก็ทิ้งพรรคก็เหมือนกับการเลือกตั้งปีหกหกอ่ะเราก็จะเห็นผู้สมัครบางคนได้เป็นสสได้คะแนน สามหมื่น คะแนนแต่ว่าพอไปดูพรรคที่สังกัดได้ สองพัน อย่างเงี้ย อุดมการณ์จุดยืนทางการเมืองของคนใต้มันเปลี่ยนไปไงสสเขตเลือกด้วยปัจจัยความใกล้ชิดตัวบุคคลแล้วก็กระสุนเป็นสำคัญ
นักข่าวเนี่ยโอ้โหฟังแล้วตาโตเลยนะและหยิบจับเอามาเป็นประเด็นนะคะก็คือว่าเรื่องนี้เลยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมานะเขามีการสั่งการไปก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะบังคับนะคะแต่เขาบอกว่าเขาใช้วิธีการขอความร่วมมือค่ะไปยังธนาคารพาณิชย์เนี่ยให้ช่วยตรวจสอบการเบิกถอนเงินสดที่ผิดปกตินะคะซึ่งจากการตรวจสอบที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเป็นเวลา สิบถึงสิบสี่ วันนะคะพบอย่างนี้เลยค่ะน่าสนใจมากบอกว่าพบการเบิกถอนเงินสดน่าสงสัยเนี่ยสูงถึงนะคะสองร้อยห้าสิบล้านบาทในหนึ่งรายนะอีกรายหนึ่งนะคะเบิกสองร้อยล้านบาทมีบางรายเนี่ยขอเบิกเป็นเงินสดนะคะธนบัตรเนี่ยชนิดร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเท่านั้นด้วยนะมันก็เลยยิ่งทำให้แบบว่าคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าทำไมอ่ะเบิกตั้งเป็นร้อยร้อยล้านแต่จะเอาเฉพาะธนบัตรแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าร้อยเท่านั้นเอ๊ะมันเอาไปแล้วเอาไปเพื่ออะไรนะแต่ตอนนี้หลายคนก็บอกบอกว่าจริงๆแค่สีแดงสีม่วงเนี่ยมันอาจจะไม่พอเพราะว่าราคาสนนราคาที่เริ่มพูดกันเนี่ยมันคือใบเทาแล้วค่ะและใบเทาไม่ใช่แค่ใบเดียวด้วยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่ตอนนี้กระแสกระหึ่มเลยค่ะว่ามีการเก็บหมดแล้วค่ะบัตรประชาชนจดชื่ออะไรแบบนี้นะคะมันก็ต้องกลับมาถามประชาชนนะคะว่าเราจะปล่อยให้การเมืองเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะคะพี่เทพชัยได้ยินข่าวบ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้ภาคใต้มีการขนของเป็นกิโลกิโลลงพื้นที่แล้วเนี่ย
ได้ยินมาโดยตลอดได้ยินสองหูเต็มๆแต่ว่าแปลกใจเพียงแต่ว่าทำไมคุณอนุทินไม่ได้ยิน
อืม อ๋อ
กกตไม่ได้ยิน ทั้งๆที่ชาวบ้านเขาได้ยินกันทั้งประเทศเอาอย่างนี้กว่า ไม่ใช่เพราะภาคใต้นะผมว่าซื้อเสียงเนี่ยมันซื้อกันทั่วประเทศ
อืม อืม
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยมันจะรุนแรงมากกว่าที่อื่นเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใหม่
อืม
ในการเปิดการซื้อเสียง แล้วก็ซื้อแล้วได้ผล เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองหลายพรรคก็ต่าง มุ่งไปที่เจาะพื้นที่ภาคใต้กัน
อืม
เราจึงเห็นการซื้อเสียงรอบนี้ในภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงครับ
ในแต่ละเขตพอมีข้อมูลไหมเขาขนกันกี่กิโลเหรอคะ
สสเกรด เอ เนี่ยก็แน่นอนที่สุดแหละคือพรรคเขาจ่ายไปตามตัวเลข ที่เขาตกลงกันไว้
อืม
เกรด A เนี่ยก็คือแปดสิบเกรด B ห้าสิบ เกรด C สามสิบ
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ คนที่จะไปแข่งขันน่ะว่าเขาสู้กันขนาดไหน
อืม
คู่แข่งขันเขา เอาจริงขนาดไหน ถ้าหากว่าผู้แข่งขัน ประเภทที่ ต่างฝ่ายต่างก็ซื้อเนี่ยมันก็จ่ายกันไปประมาณ
อืม
เกกันไปเกกันมาเหมือนเล่นเก้าเกเนี่ยผมคิดว่าหกสิบแปดสิบเนี่ยหมดแน่นอน
อืม อ๋อ
แต่ว่าถ้าหากว่าคู่แข่งไม่มีอะไร ซื้อแบบปูพื้นปูพรม ก็สามสิบก็อยู่
อืม
ต่อแต่ละเขตนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขตหนึ่งเขตใดจะใช้เงินมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่คู่แข่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญด้วยครับ
ตีไปกลมๆสมมุติว่ารวมแบบแปดสิบกับสามสิบเอาเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบเอ้ยมีกี่เขตห้าสิบสามเขตใช่ไหม
ห้าสิบเก้าเหมือนตอนนี้
อ๋อห้าเก้าห้าเก้าเขตนี่เป็นเงินเท่าไหร่นะคะเนี่ยที่จะสะพัดในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
ก็ ถ้าห้าสิบหกสิบหกห้าสามสิบสามพันล้าน
อ๋อ เขาจ่ายกันหัวละเท่าไหร่ยังไงล่ะคะ
ก็ถ้าไม่มีการแข่งขันทั่วไปก็ ห้าร้อย
อืม
ปูพรมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคามันใช้ราคาของการเลือกตั้งอบต.เมื่อวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
มกราคมที่ผ่านมาสมาชิกอบต.หัวละพัน
อืม อืม
นายกอบต.หัวละสองพัน
อืม
มันก็เลยทำให้ชาวบ้านก็ก็เรียกร้องว่าถ้าจะซื้อเสียงกันก็ต้องหนึ่งพันเท่ากับสมาชิกอบต.เป็นอย่างน้อย
อืม
มันก็ทำให้เห็นนักซื้อเสียงก็ต้องปรับ นะครับถ้าหากว่ามีการแข่งขันกันก็ต้องเสียงละพัน
อืม
แต่ว่าถ้าไม่มีการแข่งขันซื้อเบอร์เดียวคนเดียวก็ ปูพรมห้าร้อย
อ๋อ
ครับ
แล้วตอนนี้คือมันมีตัวเลขขยับไหมคะเห็นบางคนบอกต้องสองใบเทาแล้วอะไรแบบนี้
ก็ถ้าหากว่าคู่แข่งเกทับมาหนึ่งใบเทา คนที่ปูพรมไปก่อนหนึ่งใบเทาก็ต้องวางอีกหนึ่งใบเทาก็เป็นสองใบเทา
อืม
ถ้าสองใบเทาก็ต้องใช้เงินประมาณแปดสิบล้าน
อ๋อ ก็ถ้า
เพราะว่ารอบแรกถ้าหนึ่งใบเทารอบแรกรอบเดียวเนี่ยก็ต้องใช้สี่สิบ
อืม
ถ้าหากว่าปูไปอีกรอบเพื่อจะเกทับ ให้คู่แข่งหมอบเนี่ยก็ ก็จะต้องจ่ายไปอีกสี่สิบก็เป็นแปดสิบครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เขาบอกว่าให้คอยไปดูเฉพาะคืนหมาหอนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าทำกันแบบว่าหลายระลอกเหลือเกิน
คือยุคนี้มันไม่มีแล้วไงคืนหมาหอนเนี่ยมัน
อืม
เมื่อก่อนน่ะมันโบราณน่ะคืนหมาหอนที่ไปจ่ายสุดท้าย
ค่ะ อืม
ตอนนี้มัน จดชื่อกันตั้งแต่ ไก่โฮแล้ว
อืม
นะครับจดชื่อกันหมดแล้วแล้วก็วางเงินกัน บ้างแล้วโดยซ้ำไป
อืม
รอบแรกเนี่ยเขาก็ต้องให้กับแกนนำก่อนไง
ค่ะ
แกนนำหรือว่าหัวจ่ายก่อน นั่นก็คือพวกกำนันพวกผู้ใหญ่บ้านที่เป็นหัวคะแนนพวกอบต.นะพวกนายกอบต.ผู้นำท้องถิ่น
อืม
สจอะไรเนี่ยเขาก็ต้องปูให้ใส่กระเป๋าให้คนละหมื่นสองหมื่น
อ่า
ตามศักยภาพ นะครับ
อืม
พวกนี้ก็ไปจดชื่อไปหารายชื่อกันมา บางคนก็มีรายชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเคยใช้เมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาเปลี่ยนแต่หัว
ค่ะ
แล้วก็ไปยื่นต่อให้กับผู้สมัครสส ก็ก็เบิกตังมาพอคืนมาอ่อนก็ ก็ก็น้อยอ่ะมีบ้างแต่ว่าก็ถือว่าน้อยครับ
พื้นที่ไหนดุสุดคะตอนนี้
แล้วแต่คู่แข่งนะ
อืม
อย่างนครศรีธรรมราช เขาก็เอาจริงเขาก็ ก็ดุอยู่
อืม
นะก็ ก็เหลือก็หลายเขตนะนครศรีธรรมราช เพราะว่า พรรคใหญ่เขาก็เขาก็อยากจะจอง นะครับอยากจะจองพื้นที่นครศรีธรรมราช ไอ้พรรคใหม่เขาก็อยากจะเข้าไปจองด้วย นะครับจริงๆเนี่ยภาคใต้เนี่ยมันซื้อเสียงกันสองพรรคแค่นั้นแหละ
อืม
ไอ้พรรคอื่นเนี่ยก็ซื้อ อาจจะมีบ้างนะซื้อกับซื้อปรับปลายซื้อด้วยเงินตัวเอง คนที่มีศักยภาพช่วยเหลือตัวเองได้เขาก็อาจจะอาจจะช่วยอาจจะอาจจะ ซื้อบ้าง แต่ว่าโดยที่ซื้อเป็นล่ำเป็นสันตั้งเป้าเนี่ยก็มีอยู่สองพรรค
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าหากว่าจะแก้ปัญหาการซื้อเสียงภาคใต้ให้ได้ระดับหนึ่งไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย กกต.ทำได้นี่ง่ายมาก ส่งคนไปบล็อกสองพรรคนี่แหละ ส่งคนไปส่งเจ้าหน้าที่นะไปเฝ้าระวัง ไม่ให้หัวคะแนนไม่ให้ผู้สมัครสองพรรคเนี้ยออกอาวุธออกกระสุนก็ลดการซื้อเสียงได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยแล้วชาวบ้านเขาก็รู้กันหมดอะ ว่าไอ้ผู้สมัครสองพรรคเนี้ยเกกันไปเกกันมาถ้าจะซื้อนะอ่าถ้าตรงไหนที่อ่าผู้ใหญ่ในพรรคสองพรรคนี้ไม่เห็นชอบเขาก็หมอบกันไปเขาเรียกหัวกันไป แต่ว่าต่างต่างฝ่ายต่างจะเอาก็อ่ะสู้กันไปอ่าเพราะฉะนั้นก็เห็นการจดชื่อกันจากหัวคะแนนของสองพรรคเนี่ยจะล่ารายชื่อกันอยู่ครับ
อืมไอ้ชาวบ้านเนี่ยรู้กกตเขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่า
ถ้าดูจากประสบการณ์ครั้งก่อนๆตอนนี้นักข่าวไปถามอบต.
อืม
กกตตอนเลือกอบจนครอ่ะ กกตก็บอกว่ารู้คือกกตก็รู้แต่ว่าเขาบอกว่าก็ไม่เห็นใครมาแจ้ง
อืม
คือหมายความว่าเขาก็ต้องนั่งที่ออฟฟิศให้คนมาแจ้งไงเขาไม่ได้ทำงานในเชิงรุกไง
อืม
ถ้าทำงานในเชิงรุกเขาสนธิกำลังกัน กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับปปงกับ
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยถ้าเอาก็จริงๆเนี่ยมันทำได้
อืม
ตำรวจเนี่ยรู้หมดแหละสายตรวจมันรู้หมดมันขับทุกวันมันรู้ว่าบ้านไหนคนชุมนุมกันทุกคืน
อืม
แล้วก็มีรถเข้าออกกันนะ แล้วก็มีการสังสรรค์กันมีการประชุมหัวคะแนนกันเขารู้หมด
อืม
กกตก็ไปล็อกนี่ผมก็เห็นนี่ผมขับรถผ่านผมลงพื้นที่ไปสองอาทิตย์สองสัปดาห์ ผมก็เห็นเนี่ยบ้านกำนัน กำนันสองกำนันสองคนสองตำบล ที่ปากพนัง อ่าผมขับรถผ่านโอ้โหไฟสว่างโล่รถจอดกันแถว
อ๋อ
อ่าคนเข้าออกเข้าออกถามว่าไอ้บ้านใครก็บอกบ้านหัวคะแนนเบอร์นี้เบอร์นี้อ้าว
อืม
ไอ้เนี้ยนี่ขนาดเราขับรถผ่านเรายังรู้เลยอ่ะกกตถ้าขับรถผ่านมากก็น่าจะรู้หรือไม่นะถ้ากกตลงทุนสักร้อยสองร้อยบาทไปนั่งร้านกาแฟ
อืม
สภากาแฟกกตจะฟังก็จะรู้แอบฟังชาวบ้านก็พูดให้ฟัง
อืม
ก็ไปนั่งฟังอ่ะซดกาแฟไปพลางก็ ฟังไปพลางก็จะรู้เลยว่าชาวบ้านเขาพูดว่าไงแต่ว่าถ้ากกตนั่งอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเดียวน้อยเอาไงอย่างเดียวรอให้คนมาแจกไอ้คนมาแจ้งเนี่ยรอไป
อืม อืม
ก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีการซื้อเสียงกัน
เขาที่ดูเหมือนเพิกเฉยเพราะเขาแค่นั่งออฟฟิศหรือเพราะเขาถูกย้อมสีไปแล้วด้วย
ก็แน่นอนที่สุดแหละกกต ต้องเรียนนะว่ากกตชุดนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นองค์กรหนึ่งที่มี คณะกรรมการกกตที่มาจากสวสีน้ำเงินเนี่ยเกินครึ่งแล้วนะ
อืม
อ่าเกินครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานจะมีประสิทธิภาพหรือไม่เนี่ย คนก็ตั้งข้อสงสัยได้อะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหรือไม่อะไรเนี่ย
อืม
คนก็ ตั้งข้อสังเกตได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะทำให้ กกตระดับล่างระดับจังหวัด ก็อาจจะ ไม่ทำงานเต็มที่นะครับ แค่กกตเลือกปฏิบัติ นะครับ จับอีกพรรคหนึ่งไม่จับอีกพรรคอย่างนี้ก็ความเป็นธรรมก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยคือเขาก็บอกว่ากระแสประชาธิปัตย์นี่แรงมากนะอย่างของทางนิดาโพลล่าสุดนี่โอ้โหทางนครศรีธรรมราชนี่พุ่งเข้าไปห้าสิบกว่าเลยกระแสฝ่ากระสุนได้ไหมคะ
กรณีด้าโพก็ไปทำตอนที่ก็ยังไม่จดชื่อซื้อเสียงไง
อ่า
ยังอาวุธยังไม่ออกไง
อืม
ก็เลยทำให้คนเลือกประชาธิปัตย์ในสสเขตถึงห้าสิบเอ็ดคนห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าหากว่าเป็นไปตาม ผลการสำรวจของนิด้าโพลจริงนะ ก็แสดงว่านครศรีธรรมราชเนี่ย ยกจังหวัด
อืม
คือเลือกสสบัญชีรายชื่อ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ หรืออาจจะสูงกว่านั้นด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าสสเขตเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะยกจังหวัดนะ
อืม
นะครับ ยิ่ง ผลการสำรวจว่า กระแสอภิสิทธิ์ fever ประชาธิปัตย์มาแรงเนี่ย ก็ยิ่งซื้อหนัก
อืม
ก็ผลที่ได้รับผลกระทบก็คือว่าไอ้พวกซื้อเสียงเพิ่มเงินซื้อ จากเมื่อก่อนอาจจะซื้อห้าสิบล้านก็อาจจะซื้อเป็นเจ็ดสิบล้าน
อืม
คือพวกนี้ก็ตั้งเป้าซื้อให้ชนะไงซื้อจนได้ไง เพราะฉะนั้นโพลประชาธิปัตย์ดีเท่าไหร่ ก็จะทำให้พรรคซื้อเสียงเพิ่มเงินขึ้นในการซื้อเสียงมากอีกเท่านั้น
อืม
นะครับเว้นแต่นะ
ค่ะ
เว้นแต่กระแสอภิสิทธิ์มันแรงจริงๆ
อืม
พัดพากระแสเขตไปได้ด้วย แล้วคนมันมีความรู้สึกว่า ต้องช่วยอภิสิทธิ์ แล้วก็ต้องเบี้ยวคนที่ซื้อเสียง หักคนซื้อเสียงไม่เลือก เหมือนกับการเลือกตั้งปีห้าสิบหรือปีห้าสี่อ่ะ
อืม
ไอ้อย่างนั้นแหละประชาธิปัตย์ก็จะเข้ามาเยอะเขตก็จะได้เข้ามาเยอะ แต่ถ้าหากว่าความรู้สึกของชาวบ้านมีความรู้สึกว่าบัตรสองใบรักอภิสิทธิ์ก็กาไปแล้ว อ่าเบอร์ยี่สิบเจ็ด อีกเบอร์หนึ่งก็เมื่อเขามาซื้อก็ กาให้เขา อ่าทำหมากินกันหน่อยเขามาให้ใบเทาสองใบก็กาให้ไปไอ้อย่างเนี้ยมันจะทำให้ประชาธิปัตย์ได้เฉพาะ ปาร์ตี้ลิสต์
อืม
สสเขตก็จะไม่ได้
แล้วโอกาสที่จะทำให้กระแสของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย มันพัดพาไปถึงเหมือนตอนปี ห้าศูนย์ห้าสี่ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็รอดูอีกครั้งหนึ่งว่า คุณอภิสิทธิ์ลงปักใต้วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
กระแสมันจะแรงแค่ไหน คือตอนนี้เนี่ยมันมี wording ใหม่หลังจากเมื่อก่อนที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อืม
ประชาธิปัตย์ก็ ใช้ wording ว่าพรรคของเราคนของเรา คือหมายความว่าคนใต้คือเจ้าของประชาธิปัตย์
อืม
ผู้สมัครประชาธิปัตย์ก็คือของคนใต้พรรคของเราคนของเรา นะครับใช้มาโดยตลอด จนมาถึง ปีหกสอง หกหก ความขลังของมอตโต้นี้มันก็ลดน้อยลงไป
อืม
ล่าสุดมันก็มีคนพูดถึงเรื่องว่าประชาธิปัตย์คือสมบัติของพ่อเฒ่า คือสมบัติของปู่ย่าตายายอ่ะสมบัติของพ่อเฒ่า เหมือนกับว่าเป็นมรดก ทางการเมืองที่พ่อเฒ่ามอบไว้ให้เป็นพินัยกรรมที่มอบให้คนใต้ว่าอย่าลืมประชาธิปัตย์ให้เลือกประชาธิปัตย์
อืม
wording นี้มันแรงไงตอนนี้ ที่ไหนก็ก็พูดไปหาชาวบ้านเดินผมเดินตลาดชาวบ้านก็บอกว่าเที่ยวนี้เลือกสมบัติพ่อเฒ่าทิ้งไม่ได้คือสมบัติพ่อเฒ่าถ้ากระแสนี้มันแรงมาก
อืม
ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้สสเขตเนี่ยได้รับอานิสงส์ไปด้วยครับ
ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าบางพรรคนี่คือเหมือนยิงลูกโดดแล้ว คือหมายถึงว่าทิ้งแล้วในเรื่องพรรคเพราะรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้ขอแค่เอาตัวรอดในสนามเลือกตั้งอย่างเดียวมันมีแบบนั้นป่ะคะ
พฤติกรรมของผู้สมัครบางคนก็ไม่ขึ้น ภาพ หัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกประกบคู่ไม่เอา
อ่า
บางคนก็ ใส่ชื่อพรรคตัวเล็กๆเพื่ออำพราง
อืม
บางคนก็บอกว่า ก็ตัวเองก็ประชาธิปัตย์นี่แหละคนประชาธิปัตย์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ถ้าพอไปเจอกระแสประชาธิปัตย์แรงๆก็บอกก็เหมือนกันแหละก็เลือกเข้าไปก็เลือกอภิสิทธิ์นี่แหละ
อืม
คนใต้ก็ต้องประชาธิปัตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ ใส่เสื้อประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป
อ๋อ
ใส่เสื้อโทนสี
อืม
สีฟ้าด้วยซ้ำไปอาจจะไม่มีโลโก้แต่โทนสีฟ้า เขาเรียกหลอกตานะครับหลอกดอกก็จะเป็นแบบเนี้ยก็มีก็มีเพราะว่าอันนี้แสดงว่ากระแสประชาธิปัตย์แรงไงกระแส
อืม
กระแสอภิสิทธิ์ fever แรงมันก็เลยทำให้คนผู้สมัครบางคนเนี่ยใช้วิธีการแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติผมเชื่อเลยว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็จะ ซื้อ ซื้อเอาตัวเองรอด
อืม
แล้วก็ทิ้งพรรค ก็เหมือนกับการเลือกตั้งปีหกหกอ่ะเราก็จะเห็นเนี่ย ว่าผู้สมัครบางคนได้เป็นสส ได้คะแนนสามหมื่นคะแนนแต่ว่าพอไปดูพรรคที่สังกัดได้สองพันอย่างเงี้ย
อืม
คะแนนได้สองพันปาร์ตี้ลิสต์อย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยชัดว่าซื้อเอาตัวเองรอดแล้วก็ทิ้งพรรค
อืม
คราวนี้ก็เหมือนกันพอกระแสอภิสิทธิ์แรงประชาธิปัตย์แรงเขาก็บอกว่าอีกใบเลือกไปเลย ยี่สิบเจ็ดไม่เป็นปัญหาแต่ว่าอีกใบก็เอาผมขอผม
อืม อืม
อ่าไอ้พวกนี้ก็เรียกว่าซื้อเอาตัวรอดครับ
ตอนนี้มันจะมีโอกาสที่จะเกิดจุดพลิกผันได้ไหมคะว่าโอ้โหคราวนี้เนี่ยกระแสมันอะไรอะคะตีกลับในส่วนของคนใต้มากขึ้นหมายถึงว่าคนตั้งคำถามมากขึ้นว่าเมื่อก่อนเนี่ย ศักดิ์ศรีคนใต้ซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะมันจะแบบว่าทำให้เขาเรียกอะไรคะจุดยืนเหล่านั้นน่ะกลับมาได้ไหมกับการเลือกตั้งครั้งนี้
กลับมาได้ไม่เยอะมาก
อืม
เพราะ คนเสพติด คนส่วนหนึ่งอ่ะมันเสพติดเรื่องการซื้อเสียง
อืม
กับอีกสองก็ภาวะเศรษฐกิจมันทำให้คนมีความรู้สึกว่า ได้สองพันก็เออก็ยังดีได้ซื้อนู่นซื้อนี่ได้บ้าง
อืม
เออเลือกใครก็เหมือนกัน อุดมการณ์จุดยืนทางการเมืองของคนใต้มันเปลี่ยนไปไง
อืม
เปลี่ยนไปตั้งแต่อุดมการณ์ของประชาธิปัตย์มันอ่อนล้าลงไง จากเมื่อก่อนมันแข็งแกร่งมันเจาะไม่ได้ไง คราวนี้คนอย่างว่าแหละพอถูกซื้อไปแล้วเคยนอกใจไปแล้วเคยไม่เลือกประชาธิปัตย์ไปแล้วเนี่ยจะกลับมามันก็ค่อนข้างยาก แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันจะให้สวิงกลับมาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ก็ไม่ใช่ง่ายไง
อืม
จริงๆเนี่ยถ้ากระแสประชาธิปัตย์แรงขนาดนี้เหมือนกับยุคก่อนนะถ้าเป็นสถานการณ์บรรยากาศยุคก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยเสาไฟฟ้าลงก็ชนะ
อืม อืม
ได้หมดอะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าพฤติกรรมการเลือกตั้งมันเปลี่ยนตั้งแต่หกสองมาเป็นหกหก
อืม
เพราะฉะนั้นหกเก้ามันจะสวิงกลับไปเป็นเหมือนห้าศูนย์เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยมันก็อาจจะยาก แต่ว่ามันก็ทำให้สถานการณ์ประชาธิปัตย์มันดีขึ้นในภาคใต้ครับ
ทางพี่เทพไทประเมินในขณะนี้เนี่ยคิดว่าโอกาสของประชาธิปัตย์ที่จะปักธงเขตมีมากน้อยแค่ไหน ในภาคใต้
ถ้าเป็นแบบนี้นะ จะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เขต
อืม
ดูที่กระแสนะกระแสมันแรงขนาดไหนแต่ว่าถ้าบรรยากาศตอนนี้จับกระแสอารมณ์ดูตอนนี้เนี่ย สิบเขตถึงยี่สิบเขตมีความเป็นไปได้
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าโอ้มันแรงมากพัดมากจนมันมีประเด็นอะไรในโค้งสุดท้ายเนี่ย มันจนทำให้คนเนี่ย เปลี่ยนความคิดว่าอ่ะต้องช่วยประชาธิปัตย์ต้องรักษาสมบัติพ่อเฒ่าจริงๆนะมันก็อาจจะเกินยี่สิบ
พื้นที่ไหนที่คิดว่าคาดหวังได้มากที่สุดสำหรับประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยประชาธิปัตย์ในภาคใต้เนี่ย จังหวัดเนี่ยครับ จริงๆจังหวัดนครเนี่ยก็ผลโพลก็กระแสแรงนะครับ
อืม
จริงๆจังหวัดสุราษฎร์เนี่ย ประชาธิปัตย์เคยยกจังหวัดมาตลอดนะ ปีหกสองกระแสลุงตู่แรงประชาธิปัตย์ในสุราษฎร์ก็ยังยกทีมเข้ามานะ
อืม
แต่ว่าพอรอบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่า ไม่ก็ได้ไปสัมผัสเท่าไหร่แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วก็ถือว่าประชาธิปัตย์ในสุราษฎร์ก็แข็ง
อืม
นะครับก็เป็นโอกาส สงขลา ถ้าดูผลการสำรวจของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่สำรวจล่าสุดเฉพาะสงขลาเนี่ย ประชาธิปัตย์ มีอันดับหนึ่งได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขา ทำสำรวจ ถึงเขตแต่ละเขตด้วย
อืม
เราก็จะเห็นว่าประชาธิปัตย์ในเก้าเขตสงขลาเนี่ยได้ที่หนึ่งแปดเขต
อืม
ได้ที่สองหนึ่งเขต แต่ว่าพอสส ตัวสสเขตเนี่ย จากผลการสำรวจเนี่ยประชาธิปัตย์ได้สี่ภูมิใจไทยได้ ได้สี่ แล้วก็กล้าทำได้หนึ่ง
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าคนพฤติกรรมคนเนี่ยมันแยกเลือกไง
อืม
มันแยกเลือกเลือกประชาธิปัตย์ก็คือปาร์ตี้ลิสต์พอตัวบุคคลเนี่ยมันก็เลือกคนที่ ที่มาซื้อเสียงให้มันนะ
อืม
มาซื้อเสียงให้ชาวบ้านอ่ะชาวบ้านได้ตังค์อ่ะว่างั้นอ่ะเลือกเลือกด้วยปัจจัยอื่น เขตสส บัญชีรายชื่อเลือกด้วยปัจจัยพรรคปัจจัยอุดมการณ์ นะครับแต่ว่าสสเขตเลือกด้วยปัจจัยความใกล้ชิดตัวบุคคลแล้วก็ กระสุนเป็นสำคัญ
เท่ากับกระสุนก็ยังต้องมาแรงกว่ากระแสเหรอ
ก็กระสุนยังมีอิทธิพลนะยังมีอิทธิพลอยู่ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง
อืม
กระแสได้ไงอ่ากระแสเนี่ยมันมันลอยอ่ะ
อืม
เออมันมันมันลอยเป็นกระแสที่ อ่าเขาเรียกว่ามันไม่หนักแน่นเหมือนกับกระสุนไง กระสุนมัน มันเล็งเป้ามันตรงเป้ามากกว่า กระแสไง
อืม